นิ้ววางให้ถูกค่ะ อืม โอเค กดแล้วลูดตรงปลายนี้ค่ะอีกทีหนึ่งอ่ะนับไปห้า ห้าจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ได้ละเลย เอาใหม่ ทีๆหน่อย หนึ่ง สอง น้ำหนักไม่ค่อยมีเลยค่ะ อีกนิดนึงน้ำหนัก
ได้ไหมอีกนิดนึง
ใช้แค่สองนิ้วเนาะ อ่า หลักในการหมุน หนึ่ง สอง สาม รูด หนึ่ง สอง สาม รูดให้เป็นจังหวะ หนึ่ง สอง สาม รูด หนึ่ง สอง สาม อ่า หนึ่ง สอง สาม อีกทีนึงได้ไหมอ่ะ มา มาเริ่ม อ่า หนึ่ง สอง รูด หนึ่ง สอง รูด อ่า หนึ่ง สอง รูด หนึ่ง สอง รูด อ่า ให้เป็นจังหวะไป ไล่ไป โอเค อ่ะ ทีนี้ต่อไป อ่ะ ให้เริ่มต้นมือซ้ายรูปหน้าผากขึ้นไปล็อกกล้ามเนื้อ อ่า อ่า ล็อกไว้ อ่า เบาๆ แล้วก็ไล่มา นิ้วโป้ง เหลา อ่า เหลา แนบมากับตรงนี้เลย แนบลงมา หัน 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 หันนิ้วโป้งให้ได้อะ ค่อยๆ ให้มันเข้าซอกอะ แล้วมันก็จะค่อยได้ แล้วก็ค่อยกลับมา ดึงกลับมา เบาๆ
อื
แล้วก็หมุนถ่ายน้ำหนักนะคะ
ม
อ่า อ่า เบาๆ อ่า เหมือนเหลาอะ อ่า ไล่มาตามคิ้ว หมุนถ่ายน้ำหนักไป โอเค ลืมทนุถนอมหน้าลูกค้าด้วยค่ะ นะ อืม จับหน้าลูกค้าเบาๆ นะ เวลาจะเริ่มท่าใหม่ ต้องเบาที่สุด อืม อันนี้รีดน้ำเหลืองใช่ไหมคะ
อ่า
กดหัวคิ้วดึงแล้วลากลากขึ้นไปแล้วลูดนะคะ ดึง อ่า ดึงแล้วลูด คิ้วเลยก็ได้ อ่า ดึงแล้วลูด ท่านี้ทำอะไรเอ่ย
ถ้าดึงเหลืองไหม
อ่า ท่านี้ไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ใช่
ไขว้นิ้วโป้งกัน อ่า อ่านิ้วโป้งแล้วก็
โป้ง
อ่า ไขว้นิ้วโป้ง อ่ะ หักนิ้วลงมา อ่า ตำแหน่ง อ่า ลูบขึ้นไป
ดึงขึ้นเลยโกยขึ้น
โอเค สามที
โกยขึ้นเลย
ยกขึ้น อย่าลูบ อย่าลูบน้ำกล้ามเนื้อ อ่า ยกขึ้น ได้ที่แล้วก็ลูบขึ้นไปเออ
อ่า
นั่นละ
ยกพวงแก้ม
เออ ลูบขึ้นไป โอเค อ่า ตำแหน่งถัดมาตรงมุมปาก พยายามจะกดกล้ามเนื้อลูกค้าลง วาง วางหน้าได้ตำแหน่งแล้วก็ลูดขึ้นไปนะคะ อ่า ยกขึ้นวาง อ่า โอเค ลูดขึ้นไปสามครั้ง อ่า จุดละสาม คางก็เหมือนกัน อ่ะ มา ขยับลงมา อ่า โอเค อ่า ลูบขึ้นไป โอเค ได้ อ่า พอได้แล้วล่ะ อืม
อืม
ได้ละ ได้ละ เออ ท่านี้ได้ อืมไปหัดกรีดนิ้ว
เด้งกรีดกรีดมันจะเด้งกรีดมันจะเด้งเลยถ้าพี่กรีดมันจะเด้งนี่
เออใช่เนี่ย เด้งเด้งเด้ง
นี่ยังไม่อยากหยุดเลยท่าสุดท้ายมันเด้งดี
อืม
มันแก้มลูกค้ามันเด้ง
แก้มลูกค้านิ่มๆใช่ไหม
อันนี้ก็ไปฝึก
อันนี้ไม่ฝึกของเขา
ฝึกตีหัวเข่าเอาแล้วนิ้วมันจะกรีดเอง
โอเค
นิ้วมันจะแตก
นับสามสิบ
กรีดออกเอง ไม่ได้